สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครสนใจรถคันไหนก็สามารถโทรไปเจรจากับเจ้าของได้เลยนะครับ ข้อมูลจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ลองคลิกหาดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Kia Carnival นะครับ รถปี สองพันสี่ เครื่อง สองจุดสี่ ออโต้นะครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ระบบหัวฉีดนะครับ ถ้าใครสนใจลองมาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดมาในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวาคู่หน้าก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะก็ยังหมุนได้เลยนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งแบบ วี ไอ พี นะครับ มีแอร์แถวที่สอง มีแร๊คหลังคาไว้ใส่ของได้นะครับ ถ้าคนข้างใน นั่งเยอะก็ใส่ของข้างบนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ลองมาชมนะครับ คันนี้เป็นเกียร์เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสนใจจริงๆ ลองมาทดสอบขับ แล้วก็เจรจาราคากับเจ้าของนะครับ คันนี้อยู่ที่แถวเอกชัยนะครับ สมุทรสาคร ถ้าใครกำลังมองหารถเอาไปใช้งานในแบบครอบครัวไปกันได้ทั้งบ้าน ขนของได้นั่งได้ก็คันนี้ก็น่าสนใจนะครับ รถก็ปียังไม่ลึกนะครับ ปี สองพันสี่ เป็นออโต้ เครื่อง สองจุดสี่ ก็ถามว่ากินน้ำมันไหมก็ไม่กินแล้วครับ เพราะว่าติดแก๊สไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบแก๊สแล้วก็ใช้แก๊สอยู่แล้วก็จะไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ก็แค่ไปตรวจสอบรถแล้วก็ตกลงเจรจาราคากันนะครับ ราคาประมาณนี้คุณรับได้ไหม สภาพรถถือว่าสวยเลยนะครับ สีก็ มีสภาพตามการใช้งานนะครับ มีริ้วรอยบางส่วนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ต้องเก็บต้องทำอะไรนะฮะ ก็ถือว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ สำหรับคนที่ยังมีรถไม่ถูกใจนะครับ ก็ให้เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลรถที่เราจะซื้อนะครับ รถที่เราชอบนะครับ สามารถศึกษาได้ใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของแต่ละรุ่นได้เลยนะครับ ครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ คิดว่าสามารถจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ หรือพี่น้องได้นะครับ ก็ฝากแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านได้รถที่ถูกใจไปใช้งานนะครับ ก็ถ้ามีช่างที่เราไว้ใจหรือช่างเก่งๆ ก็พาเขาไปช่วยดูให้ได้นะครับ เราจะได้รถที่สวยๆ แล้วก็มีคุณภาพเอามาใช้งานนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีรถสวยๆ ดีๆ ไว้ใช้งานกันนะครับ ขอบคุณครับ